ทีนี้ช่วงของกรรณิกาเซเสน่ห์ทอล์กช่วงสุดท้ายหรือช่วงที่สี่เนี้ย
อืม
นะคะถ้าท่านตามไปดูในเพจจะมีอีกสี่ต่อสี่ทับสี่อ่ะคือช่วงสุดท้ายของเบรกแต่ก็เนี้ยรสชาติไม่ทิ้งกันอีกอ่ะ
อืม เออ
ยังมีความสนุกสนานที่น่าคิดน่าติดตาม
เออ
อาจารย์โปรยไว้เมื่อตอนนั้นว่าเราจะมีเรื่องโปรไฟล์
ไอเรื่องอยากคุยอยากคุยเรื่องนี้หลายคนอยากเอ๊ะได้ยินศัพท์คำนี้โปรไฟล์
เออ
ถูกไหม
คนนี้ก็โปรไฟล์ดีนะ
เออโปรไฟล์ดีนะ
เออ บางทีถูกโจมตีอะไรต่ออะไรแต่ก็มีคนไปคอมเมนต์ว่าเอ้ยโปรไฟล์เขาดีนะมันหมายความว่าอะไร
เออ
background เบื้องหลัง
เออ background นั่นคือเบื้องหลังไอ้โปรไฟล์คือถ้าเพราะอย่างนี้เมื่อก่อนเราจะบอกว่าคนนี้โปรไฟล์เป็นยังไงเนี่ยนะบางคนในสร้างโปรไฟล์เอาไว้สำหรับไปสมัครไปประกวดถูกไหมฮะไปสมัครงานไปอะไรพวกนี้นะมะต้องทำโปรไฟล์ขึ้นมา
งาน อ่ะฮะ อย่างอย่างพี่เนี่ย มีคนถามโดยเฉพาะเพื่อนต่างชาติเนี่ยจะบอก
เออ
status ของ you ล่ะ
อันนั้น status คือว่าเป็นโสด
ส่วนหนึ่งของโปรไฟล์
เออเป็นส่วนหนึ่งของโปรไฟล์
อืม
status คือ
สถานะ
อ่าสถานะมันก็จะต้องบอกว่าโสด
ไม่โสด
เออว่าไปหรือแล้วแต่หรืออื่นๆอื่นๆก็บางคนก็บอกอื่นๆเพราะคืออยู่ด้วยกันเฉยๆ
เออ อย่าแต่งเออ เออฮะ
แต่ว่ามันไม่เฉยหรอกมันต้องทำอะไรสักอย่างแหละตอนอยู่นะแต่ว่าโอเคอันนั้น
ดูไปหมด
อันนั้นคือโปรไฟล์ถูกไหมคือผมหมายความว่าแล้วก็บางคนเนี่ยโปรไฟล์บางคนก็เขาเรียกว่า raise profile คือ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่ใช่ไม่มี raise คือสร้างเป็นโปรไฟล์ขึ้นมา raise ขึ้นมาคือเมื่อก่อนจากคนที่มันเป็นแบบ
อ๋อ raise อ่าฮะ
nobody ไม่มีคนรู้จักเลยนะ
อ่า
ก็ทำให้คนรู้จักต้องการที่จะสร้างเป็นโปรไฟล์ขึ้นมาถูกไหมฮะ
อ๋อ อืมเอ๊ะพี่กำลังนึกอยู่ว่าเอ๊ะตกลงเราจะให้ภาษาไทยให้มันตรงกับโปรไฟล์เนี่ยยังไงดี
อ่า ไม่เขาทับศัพท์คำนี้ก็เลย
เปล่าเราเราไม่ต้องไปไปเปิดดูหรือไม่ต้องไปทับศัพท์นะกำลังจะมองว่ามันจะคล้าย
อืม บางเราจะใช้คำว่าประวัติก็มันก็
มาเชย
มันเฉย
เชยมาก
เออ
ประวัติเออเบื้องเบื้องลึกเออเบื้องลึกของคนนี้
เออ อืม
อือฮึ
จะใช้คำว่า background ก็ไม่ไม่เหมาะ
ไม่ได้ background มันยังข้างหลังบ้างแล้ว
เออมันมันไปข้างหน้าเลยถูกไหมฮะเออใช่ไหมฮะ
ณปัจจุบันเธอล่ะเออเออ เออเบื้องลึกเบื้องลึก
ผมว่าไม่ต้องไปคิดมันเอาใช้คำตามเขาได้แหละโปรไฟล์นี่แหละถูกไหมฮะ
เอาโปรไฟล์นี่แหละ อืมเป็นไงโปรไฟล์ดูเท่เนาะเท่เนาะ
เออแล้วเมื่อก่อนทุกคนจะแคร์โปรไฟล์อย่างยิ่งถูกไหมระมัดระวัง
เกิดเป็นจารึกลงไปแล้ว
เพราะว่า มันเออมันถูกบันทึกว่าโปรไฟล์มันมันพลาดไปอย่างเงี้ยสมมติกันนะ
โอ้โหตาย
เราไปอ่านประวัติสมมติอย่างนี้นะอันหนึ่งที่เราสามารถเช็คโปรไฟล์ได้โดยทั่วไปก็จะไปเช็คไปเช็คที่เรียกว่าวิกิพีเดีย
ชีวิตหญิง อ่า
ถูกไหมฮะ
อือหือ
วิกิพีเดียถูกไหมจะมีคนสมมติว่าบางคนพอมีชื่อสักระดับหนึ่งปั๊บเขาก็จะมีการบันทึกความเป็นมาของคนคนนี้แล้ว
เขาทำของเขาเองเลยนะ
บางคนก็ทำด้วยตัวเอง
ไม่ถามเจ้าตัว
เออเขาทำให้เลยนะ
พี่ไปรู้จักผู้หญิงคนหนึ่งชื่อเดียวกับพี่นามสกุลเดียวกันเลย
เหรอ
แต่งงานตั้งสองสามหนอ่าแล้วบอกชื่อลูกชื่อพ่อชื่อแม่เหมือนพี่เลย
อ๋อ แล้วก็ไปใส่ว่าเป็นโปรไฟล์ของพี่
เออเออแล้วก็
ไอ้ไปเป็นวิกิพีเดียของพี่
วิกิพีเดียของพี่ทุกคนก็ไปค้นหา ข้าพเจ้าไม่เคยเลยนะคะสร้างวิกิพีเดียไม่เคยนะคะเขาไป้เก็บตรงโน้นเก็บตรงนี้เก็บเม้นของคนนั้นเก็บเม้นของมารวมเป็นโปรไฟล์
โอ เออ
คนที่ชื่อเหมือนเรานามสกุลเหมือนเรา
เออ คือ
แก้ไขได้ไหมแบบเนี้ย
มันได้ดิ เราเราแต่เราต้องแสดงตัวตนของเราเป็นเพราะว่าดูจากรูปมันก็ต้องไม่ใช่คนเดียวกันแล้ว
เหรอ เออเขาเขา
ถูกไหมฮะเพราะว่าในวิกิพีเดียมันจะต้องวันเดือนปีเกิด
เขาไปเอารูปมาจากสารพัดสาธารณะเพจ
ไม่ใช่รูปรูปพี่เปล่า
รูปพี่
อ่าอย่างนั้นมันอย่างนั้นไม่ได้แล้วอันนี้เป็นตัวปลอมแล้ว
เออแล้วก็มาลงสารพัด
ใช่ไหมฮะ อันนี้อันนี้ผิดแล้วอันนี้อันนี้อันนี้ตั้งใจแล้ว
โอ้โหสามีพี่หลายคนละ
คือประเด็นคืออย่างนี้ไอ้วิกิพีเดียบางคนก็เลือกนะถูกไหมฮะเพราะว่าเราจะต้องอัปเดตตลอดเวลาถูกไหมฮะ
สนุกดี แต่เขาจะบอกนะว่าอันนี้ไม่มีอัปเดตยังไม่อัปเดตเนาะ
เอออย่างนี้ก็เพื่ออะไร
พอเขาก็ตันแล้วไงไม่รู้เขาจะไปเสาะหาที่ไหนเขาตันแล้วไง
อ่า แต่บางคนทำโปรไฟล์ขึ้นมาเองเอาไว้ใช้เฉพาะกิจ
อ๋อเผื่อเวลาไปบรรยาย
ใช่ไหมฮะ ไปบรรยายอย่างผมก็ต้องมีโปรไฟล์ถูกไหมฮะเวลาบรรยาย
เอออาจารย์วันหลังมาทำให้พี่หน่อยดี
เอามันง่ายง่ายๆไม่ต้องมากเขาพี่ก็เนี่ยแล้วทุกคนก็ไม่อยาก
อาจารย์บอกง่ายไงแต่พี่น่ะมันยากไง
อ่าใช่ไหมฮะแล้วก็ไอ้ไอ้คำว่าโปรไฟล์เนี่ยทุกคนต้องพึงระมัดระวังถูกไหมฮะสมมติว่าไปเจอประวัติเสียปั๊บเนี่ยมันจะเสียตัวโปรไฟล์ทันทีถูกไหมฮะ
อืม เพราะ โอ้โห
ยกตัวอย่างเช่นเมื่อก่อนเนี่ยบอกติดคุกปั๊บนี่พี่ตายเลย
หมดเลยนะ
ทำมาหากินอะไรไม่ได้แล้วถูกไหมมีความรู้สึกโอ๊ยตายฉันติดคุก
เอาล้างมลทินไม่ได้เหรอ
ก็นี่ไงมันมีบางคนเนี่ยคือติดคุกก็ติดอะไรอ่ะมีความผิดโดนอะไรถอดถอนออกจากราชการ
เออสารพัด
เออแล้วอยู่ๆก็กลับไปอะไร
ใส่ตะกร้าล้างน้ำ
ไม่ต้องใส่ตะกร้าด้วยมีคน
ล้างให้เสร็จ
นิรโทษได้เสร็จเรียบร้อยถูกไหมฮะ
ว้าย
แล้วอยู่ๆก็มาเป็นรัฐมนตรียังได้เลยถูกไหมฮะ
อือ
แสดงว่าโปรไฟล์มันตกลงมันมัน
ตายเสียวสันหลังเลยพี่
มันมันมีมัน
บ้านเมืองของเราทำอย่างนี้ได้เหรอ
เออมันมีความเสียหายไปแล้วแล้วเราสังเกตดูหลายคนเฮ้ย เฮ้ยวันนี้มันอยู่ในสังคมแล้วบางทีมีตำแหน่งแห่งหน เฮ้ยอะไรวะโปรไฟล์มันไม่น่าผ่านเลยเฮ้ยปรากฏมารับตำแหน่งเป็นที่ปรึกษาระดับอะไรนะ
เฮ้ย ก็น่านะสิ ของบ้านของเมืองเนี่ยนะ
รัฐมนตรีเออเป็นอะไรยกเฮ้ยมันมายังไงอะตกลงโปรไฟล์มันมีมันมีค่าไหมมีความหมายไหม
ตายจริง ความหมายไหม มีค่าไหม ตายแล้วเอ๊ะจริงๆเขาขุดได้นะพวกนี้ของจริงเขาโอ้ยนักนัก
โอ้ อืม
search ทั้งหลายเนี่ย
แน่นอนนักสืบพันทิปไงนักสืบพันทิปเห็นไหม
เกรียนคีย์บอร์ดทั้งหลายเนี่ยเขาจะหา
นี่ไง
ซอกซอยไปเจอแม้กระทั่งรูปเล็กๆที่ไปปรากฏอยู่ที่ไหนเนี่ยเขามาขยายจนใช่เป็นตัวเดียวกันเลยอ่ะเอ
ถูกไหม ใช่ไหม เออ เออ ใช่ไหมอันนี้เขาเรียกว่าตามล่าแม่มดอะไรของเขาเนี่ยนะถูกไหมฮะ
อ ใช่ใช่ใช่
คือประเด็นคืออย่างนี้บางคนในบางคนสร้างโปรไฟล์ขึ้นมาแต่สุดท้ายปั๊บทุกคนไม่ใช่บางทีโป๊ะแตกนะ
ปลอม
ปลอม
โอ้มีงี้อีกเหรอ
ถูกไหมเอาโทษทีนะอันนี้คือทำกันทั่วไปแค่โปรไฟล์การศึกษาพี่ลองดูดิ
อือฮะ
ขอโทษนะถ้ามันไม่เป็นเรื่องเนี่ยนะคนก็ไม่สืบถูกไหมครับ
ไม่ทำไมต้องไปขอโทษเขาเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงและน่าอับอายเออไม่ต้องไปขอโทษ
ก็มันเรื่องจริงถูกไหมฮะ บางคนจบนี่ผมเคยรู้จักบางคนนะฮะ
ฮะ
เฮ้ยมันไปจบที่นั่นจบที่นี่เฮ้ยจริงมันจบจริงเหรอ
อ่ะหาเลย
แล้วบางทีมีรูปภาพมาประกอบนะ
อ้าว search เลย
ก็คือจริงๆก็คือไปเที่ยวต่างประเทศแล้วก็ไปถ่ายหน้ารูปมหาวิทยาลัยเขาแล้วกลับมาก็บอกว่าเนี่ยจบที่นั่นจบที่นี่จบ University of ที่นั่นเจอ
ตาย ตาย
University of ที่นี่แล้วเฮ้ย
ตายจริงแล้ว
สรุปแล้วโปรไฟล์นี่มันน่าเชื่อเปล่านะ
ตาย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 
ถูกไหมฮะ
มันอับอายนะมันน่าอายนะ
โอ้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันถึงยุคที่เรียกว่าขอโทษทีบางทีเราไปเชื่อแต่โปรไฟล์กันอย่างเดียวไม่ได้เสียแล้ววันนี้
เออเหรอ
ถูกไหมฮะ
คุณไม่ยอมรับความจริงกันขนาดนี้แล้วขุดไปขุดมาขุดลึกเข้าไปทุกทีทุกทีเดี๋ยวนี้โซเชียลมันไปได้หมดแล้วนะ
ถูกต้องถูกต้อง
มันไปขุดถึงบรรพบุรุษขึ้นมาแล้วประจานแล้วมันจะจารึกอยู่ในแผ่นดินนี้อีกนาน
ถูกต้อง ใช่เลยใช่เลย
แสนนาน
เออ
ตายสงสารจังตระกูลเขาอ่ะ
ฮะ
เขาทำอะไรเขาไม่ได้คิดถึงลูกหลานเลยเหรอว่าจะต้องรับผลในการกระทำ
เขาเขาสนใจอะไรตะกงตระกูลบางทีบางทีไอ้ตัวต้นตระกูลทำเองซะด้วยซ้ำไปบางทีถูกไหม
อีกอันหนึ่งที่ทำให้พี่นึกภาพขึ้นมาทันทีว่าเปรียบเทียบได้ประมาณนี้ไหม กับการเขียนประวัติในหนังสืองานศพของบางคน
อันนี้ก็ต้องขับเขาเขียนดีอยู่แล้วล่ะของเขาฮะ
อ๋อคือนั่นน่ะสิ
เอาก็ไม่เป็นไรนะเขาตายไปแล้วก็เอาแล้วนะ
ไอ้ไอ้ส่วนไอ้ส่วนที่ถูกจับติดคุกถูกพิพากษา
เอออันนั้นไป ช่างปล่อยก็เถอะอันนั้น
ไม่เอา
เออก็พอแล้วแหละ ตอนงานศพก็ไม่ต้องไปเล่าถึงขนาดนั้นนะว่าผู้ตายก็ได้เข้าคุกมาห้าปีสิบปีเขาได้ถูกพันธนาการจนกระทั่งเสียอิสรภาพไม่ต้องอย่างนั้นหรอกมันก็อันนั้นก็พอ
อ๋อเหรอ จริงเหรอ
ก็บางอย่างก็อันนั้นข้ามได้ก็คือเป็นประวัติงานศพก็คงจะประวัติที่ดีแต่โปรไฟล์ที่ว่านี่คือใช้ในสังคมใช้ในการสมัครงานใช้การรับตำแหน่งใช้อะไรเนี่ยนะ
เพราะฉะนั้นมันมีช่องทางที่จะ
เออเออ
โปรโมตตัวเอง อัปเกรดตัวเองเออขึ้นมาด้วยตัวเองและอาศัยเทคโนโลยีปัจจุบันนี้ทำอะไรก็ได้ที่ขึ้นมาให้มันน่าดูเอ้าว่าไปสิ
เออ เอาเดี๋ยวผมมีมีเรื่องเล่านิดนึงก็บอกในบางอย่างนี่เราก็ไม่รู้เบื้องหลังว่าเขามันเป็นยังไงนะ
โอ้ยอยากฟัง อยากฟังเออ
ก็ปรากฏว่าในงานศพนี่เล่าเรื่องจริงดิเรื่องอะไรใน
เรื่องเล่านะหรือเรื่องจริง เออ
ในงานศพง่าย
จ้ะ
แล้วปรากฏว่าเราก็เอ๊ะ นะตัวทุกคนก็เศร้าโศกเสียใจ
จ้ะ
ตัวสามีเนี่ยนะปรากฏว่าก่อนที่จะบรรจุศพลงไปในโลงเนี่ยนะตอนที่รดน้ำศพเนี่ยนะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
เฮ้ยสามีกระโดดนะกระโดดปุ๊บปุ๊บปุ๊บข้ามตัวศพเนี่ยนะ
ฮะ ฮะ
กระโดดไปกระโดดมากระโดดไปสามรอบ ทุกคนในงานก็งงเอ๊ะทำอะไรเป็นเคล็ดอะไรเหรอ
เอ๊ะตายทำไม
ปรากฏว่าสามีอ๋อไม่มีอะไรหรอกทำไม ก็ไอ้ไอ้เมียฉันเนี่ยมันบอกฉันไว้ว่า เธอจะไปมีเมียใหม่เมื่อไหร่เธอต้องข้ามศพฉันไปก่อน
อปาโท
ถูกไหม ไอ้ไอ้นี่ก็คือวิธีการแก้เคล็ดซะกูก็ทำสักสองสามรอบนี่ก็กูจะได้มีเมียใหม่ทันทีถูกไหมครับ
มันน่า เป็นสักขีพยานกันเพียบเลยนะ
แล้วประกาศว่ากูข้ามศพมึงแล้วนะ
เออ กูกูอิสระ ตายตายตายผู้ชายประเทศไหนนะเนี่ย เออเอางี้ จะอะไรก็ตามอะความจริงก็หนีความจริงไปไม่พ้น เพียงแต่ว่าสำหรับคนบางคนคิดว่าหลอกคนอื่นไปพลางๆได้นั่นคือความสุขความพึงพอใจแล้วไม่ใช่นะคะจริงๆแล้วอยากจะบอกเตือนสติกันไว้เลยในยุคที่ชีวิตอยู่ยากและซับซ้อนขึ้นแต่ละคนทุกวันนี้เนี่ย ความพยายาม มักจะมากับความสำเร็จเสมอ แต่ความพยายามมักมาก่อนค่ะทั้งนี้เพราะเหตุผลว่าความพยายามคือยาบำรุงหัวใจที่ดีที่สุดของผู้ไม่ยอมแพ้ค่ะ
สวัสดีครับ